มาเบิ่งพี่น้องสาวพรเราเฮ็ดเพียงอยู่กอหน่อไม้ลิบเล็บลิบเล็บอยู่พู้น
คันมือเต็งขาเขาทำไมเลย
มาแล้วพี่
นั่นเลยเด้อ
เฮ็ดได้ เธอมานำผัวบ่
เดี๋ยวมัน
มาอีกแล้วพี่น้องมาหาหน่อไม้พี่น้องกับสาวพรอีกแล้วเพิ่นยังพี่เอาหน่อไม้หน่อใหญ่พี่น้องสาวพรเข้าไปกอหน่อไม้พู้น
ป้า ขาดแล้วแต่ค่าปองบาทนี่ เพิ่นย่านดอกว่าบ่ได้
มาเบิ่งสาวพรปีนกอหน่อไม้พี่น้อง
ยังก็บ่ต้องห่วงนะ
เปลี่ยนกันขึ้นพี่น้อง ให้สะพรขึ้นบาทนะ
ยังจังว่าเก่งหนีบไว้
<laughs>
เมื่อยเด้อเห็นว่าซับขาดมาพี่เอาวันทีอีกอะ เมื่อยกว่าซับอีกได้ป่ะเอ้ย
เนี่ยของใหญ่เนาะ
นี่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ว้า
ทั้งขาวทั้งเท่นี่
จนลงทุนปีนพี่น้องทีมโลดป๊าดโตพี่น้องพุ่นนะ
เมื่อย
หน่อบักใหญ่
เมื่อยน้ำตะเกาะ
นี่แข็งนี่
ลงขึ้นปีน
โอ้ โหสะพรกับไอ้ป้าพี่เอา หน่อบักเริ่มเทิมนะ ป้าพี่น้องพากันไปเลาะป่ากับสาวพรพอเห็ดโปกไอ้น้อยหั่นน่ะ โอ้ โหขาวสลานอยู่พี่น้อง สิพากันเก็บเห็ดปวกกับเจเบิ่งสาวพรพี่น้อง
เก็บจะเชื่อเลย
เก็บเห็ดปวก
ห่วงเด้
พากันไปหาหน่อไม้ไปพอเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องอ่ะกุ้ยคักอะไร นะพี่น้องงามงามนะกำลังบานจุจิจุจิเลย สิพากันเก็บเห็ดปวกพี่น้อง
มือใส่แกงหน่อไม้เนาะ
มาสแกงหน่อไม้จ้า
ใส่หลายอย่างมันนี่แซ่บได้ใส่อึ่งเผาพร้อม
เด้ เด้สะพรกันใช่เอามาใส่
เอามาใส่
ถ่ายเลย
มาพี่น้อง
โทรหา
สะพรกับป้าเพิ่นครับมาแต่หาหน่อไม้ พี่น้อง
ปวดกระจิทายคือกัน
ปอ หน่อไม้ ลึกอีหลีหน่อไม้ป้ากะ กับสะพรก็มีแต่หน่อบักใหญ่ พี่น้อง คนเอา
เฮ้ย ออกมาแหละออกมาถ่ายทำไมย้อนใหญ่นี่เอามาถ่ายคลิป อยู่เทียงป่านี่
เจอของใหญ่ไปกับสาวพรวันนี้พี่น้อง
มาได้ไหม
จนบ่มีแห้งลากมา
นี่แหละ
สาวพรก็ว่าเมื่อยเด้ป้าเอ้ยวะ
เอาออกมาโลดลูก เท่านี้แหละ
ไปหาแต่ละมื้อบ่ได้เมื่อยแบบนี้เด้อเพิ่นว่าไปมื้อนี้เมื่อยโยมันเจอของใหญ่ป้าวะ
ถ้ามันออกมานี่ให้มันถ่ายคอนเทนต์เลยลง
เห็ดปวกไก่น้อยก็ได้พี่น้อง
ช่อง
ไม่ได้ให้ปกน้อยก็ได้นี่นะ
หน่อใหญ่ๆ
ป้าก็ได้
หน่อยาวๆ
หน่อไม้หน่อใหญ่
ไปกับสาวพรพี่น้อง
โอ้ย
ถ่ายประกัน ถ่ายคลิป มาเด้อนี่หน่อใหญ่หน่อยาวเด้อประคำสี อยากหมักของใหญ่หมักของยาวค่ะ นี่มีแต่หน่อใหญ่ๆยาวๆมาเด้อมาเด้
ใหญ่มักใหญ่ส่ำใด จนบ่มีแฮงย่างมาพากันไป
ก็คือสิบ่นั่นดอกเนาะ
หน่อเพียงสาวพร
หน่อเครื่อง
จับเบิ่งดู
จับมันก็หน่อเครื่อง
แม่นบ่
หน่อเครื่อง
หน่อเครื่อง เป็นหากไม้ยาคึกได้หาใด หน่อ
อันนี้เครื่องใหญ่
หน่อเครื่อง เครื่องใหญ่ เครื่องน้อยก็เป็นเบิด